อ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบปฐมกาลบทที่ 49 50 และมัทธิวบทที่ 13 ข้อที่ 31-58 ประจำวันที่ 20 มกราคม เรามาเริ่มที่ปฐมกาลบทที่ 49 ครับ ถ้อยคำสุดท้ายของยาโคบต่อบรรดาบุตรชาย ยาโคบเรียกบรรดาบุตรชายของท่านมาสั่งว่าพวกเจ้ามารวมกันแล้วเราจะบอกสิ่งที่จะบังเกิดแก่เจ้าพวกเจ้าภายหน้าบรรดาบุตรชายของยาโคบเอ๋ยจงมารวมกันฟังจงฟังอิสราเอล บิดาของพวกเจ้ารูเบนเอ๋ยเจ้าเป็นบุตรของพี่ของเราเป็นกำลังและผลงานแรกแห่งเรี่ยวแรงของเราเป็นสูงสุดของเกียรติและสูงสุดของพลังเจ้า เชี่ยวกรากอย่างน้ำจึงสูงสุดไม่ได้เพราะเจ้าขึ้นไปบนเตียงบิดาของเจ้าจงทำให้เป็นมลทินเจ้าขึ้นไปที่นอนของเราซิเมโอนกับเลวีเป็นพี่น้องกัน กระบี่ของพวกเขาเป็นอาวุธร้ายแรงจิตใจของเราเอ๋ยอย่าเข้าไปใน ที่ชุมนุมของพวกเขาศักดิ์ศรีของเราเอ๋ยอย่าเข้าร่วมในที่ ประชุมของพวกเขาเพราะพวกเขาฆ่าคนด้วยความโกรธ เขาตัดเอ็นโคตัวผู้ตามอำเภอใจพวกเขาได้ให้ความโกรธของพวกเขาถูกแช่งเพราะรุนแรงให้ความโมโหของพวกเขาถูกแช่งเพราะดุร้ายเราจะให้พวกเขาแตกแยกกันในยาโคบจะให้พวกเขาพลัดพรากจากกันไปในอิสราเอล ยูดาห์เอ๋ยพวกพี่น้องจะสรรเสริญเจ้ามือของเจ้าจะ จับคอเหล่าศัตรูของเจ้าบรรดาบุตรชายของบิดาของน้อมลงคำนับเจ้ายูดาห์เป็นลูกสิงห์ลูกเอ๋ยเจ้าขึ้นไปจากเหยื่อ เขาก้มลงเขาหมอบลงเหมือนสิงห์ตัวผู้และเหมือนสิงห์ใครจะกล้าแหย่เขาให้ลุกขึ้น คทาจะไม่ขาดไปจากยูดาห์ ทั้งในมือของผู้ปกครองจะไม่ขาดไปจากวางเท้าของเขาจนกว่าชีโลจะมาและชนชาติทั้งหลายจะเชื่อฟังเขาผูกลาผู้ของเขาไว้ที่เถาองุ่น ผูกลูกลาไว้ที่เถาองุ่นผลแดง เขาซักเสื้อผ้าของเขาด้วยเหล้าองุ่น ซักเสื้อคลุมของเขาด้วยน้ำองุ่นสีเลือดตาเขาแดงด้วยเหล้าองุ่น ฟันขาวกว่าน้ำนม เศบูลูนจะอาศัยอยู่ที่ท่าเรือริมทะเลเขาจะเป็น ท่าจอดเรือเขตดินแดนเขาจะไปถึงไซดอนป่าอิสคา เป็นตัวลามีกำลังมากหมอบลงกลาง อ่านสองข้างของมันเขาเห็นว่าที่พักดีและแผ่นดินสบายจง ย่อบ่าของเขาลงรับไว้กลายเป็นทาสแรงงาน ส่วนดานจะพิพากษาประชาชนของเขาเป็น เผ่าหนึ่งในอิสราเอลดานจะเป็นงูอยู่กลางทางเป็นงูพิษที่อยู่ในหนทางที่กัดส้นเท้าม้าให้คนขี่ตกหงายลง ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ขอรอคอยความรอดของพระองค์ ฝ่ายกาดนั้นจะถูกพวกปล้นไล่ปล้นเขาแต่เขาจะกลับไป ไล่ปล้นติดส้นพวกนั้น อาหารของอาเชอร์จะบริบูรณ์และเขาจะผลิตเครื่องเสวยสำหรับกษัตริย์ นาฟตาลีเป็นกวางตัวเมียที่ถูกปล่อย ผู้ให้กำเนิดลูกกวางงดงามโยเซฟเป็นกิ่งที่เกิดผล อยู่ริมบ่อน้ำมีกิ่งเลื้อยบนกำแพง ผู้ทหารธนูโจมตีของเขาอย่างโหดร้ายทั้งยิงและข่มขู่เขาแต่ธนูของเขาเอง ยืนหยัดลำแขนของเขามีกำลังขึ้นโดยพระหัตถ์ของผู้ทรงฤทธิ์ของยาโคบ โดยพระนามของผู้เลี้ยงแกะคือศิลาแห่งอิสราเอล โดยพระเจ้าของบิดาเจ้าผู้ทรง ช่วยเขา โดยพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงอวยพรแก่เจ้าอวยพรที่มาจากฟ้าเบื้องบน พรที่มาจากที่ลึกเบื้องล่างพรที่มาจากนมและขัน ส่วนพรจากบิดาของเจ้ายิ่งใหญ่กว่าพรของพวกเขาจนถึงความรู้ของเนินเขานิรันดร์ ขอพรเหล่านั้นอยู่บนศีรษะของโยเซฟและอยู่บนหน้าผากของผู้ยิ่งใหญ่ท่ามกลางพี่น้อง ฝ่ายเบนจามินเป็นสุนัขป่าที่ล่าเหยื่อเวลาเช้ากินเหยื่อเสียเวลาเย็นก็แบ่งปันของที่ยึดได้ ทั้งหมดนี้เป็นเผ่าทั้ง12ของอิสราเอล นี่เป็นถ้อยคำที่บิดาของพวกเขากล่าวไว้เมื่ออวยพรพวกเขายาโคบให้พรแก่พวกเขาทุกคนตามพรของแต่ละคน มรณกรรมการฝังศพยาโคบ ยาโคบสั่งพวกเขาว่า พ่อจะถูกรวมไปอยู่กับคนของพ่อจงฝังพ่อไว้กับบรรพบุรุษของพ่อในถ้ำที่นาของเอโฟนคนฮิตไทในถ้ำที่อยู่ในนาชื่อมักเปลาหน้ามัมเลในแดนคานาอัน ถ้ำกับ นานี้อับราฮัมซื้อจากเอโฟนคนที่ใช้เป็นสุสาน และที่นั่นพวกเขาฝังศพอับราฮัมและซาร่าและซาราภรรยาที่นั่นพวกเขาฝังศพอิสอัค และเรเบคาภรรยาและที่ นั่นฝังศพเลอา นากับน้ำถ้ำอยู่ในนานั้นซื้อมาจากคนฮิตไทเมื่อยาโคบสั่งพวกบุตรชายของท่านเสร็จแล้วก็ยกเท้าขึ้นที่ ยกขึ้นบนที่นอนแล้วก็สิ้นใจและถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่าน เรามาต่อที่ปฐมกาลบทที่50โยเซฟซบหน้าลงที่หน้าบิดาแล้วร้องไห้จูบท่านโยเซฟบัญชา พวกหมอที่เป็นข้าราชการของท่านให้อาบยารักษาศพบิดาไว้พวกหมอก็อาบ ยารักษาศพอิสราเอล การอาบยารักษาศพใช้เวลา40วันตามจำนวนวันนั้นการอาบยารักษาศพชาวอียิปต์ ก็ไว้ทุกข์ให้อิสราเอลถึง70วัน เมื่อเวลาไว้ทุกข์ล่วงไปแล้วโยเซฟก็แจ้งคนในราชสำนักฟาโรห์ว่า ถ้าข้าพเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่านขอทูลฟาโรห์ดังนี้ว่า บิดาให้ข้าพระบาทสาบานว่า พ่อจวนจะตายแล้วเมื่อตายแล้วจงเอาศพพ่อไปฝัง ไว้ในสุสานที่พ่อได้ขุดไว้สำหรับพ่อณดินแดนคานาอันดังนั้นขอโปรดให้ข้าพระบาทไปฝังศพบิดาแล้วข้าพระบาทจะกลับมาอีกฟาโรห์ก็รับสั่งไปฝังศพบิดาของท่านตามที่บิดาได้สาบานไว้โยเซฟจึงไปฝังศพบิดาของพวกข้าราชการ ของฟาโรห์ผู้ใหญ่ในราชสำนักและผู้ใหญ่ทั่วแผ่นดินอียิปต์ก็ไปกับท่านพร้อมกับครอบครัวทั้งหมดของโยเซฟพวกพี่น้องและครอบครัวของบิดาท่านก็ไปด้วยเช่นกันเว้นแต่เด็กเล็กๆและฝูงแพะแกะ ฝูงโคเท่านั้น เขาให้อยู่ในแดนโกเชนมีขบวนรถรบขบวนม้าไปกับท่านเป็นขบวนใหญ่โตมากเมื่อเขาพากันมาถึงลานนวดข้าวแห่งหนึ่งที่อาทาด ซึ่งอยู่ในแม่น้ำจอร์แดนพวกเขาคร่ำครวญและร้องไห้มากยิ่งนักโยเซฟก็ไว้ทุกข์ ให้บิดา7 วันเมื่อชาวดินแดนนั้นคือคนคานาอันเห็นการไว้ทุกข์ที่ลานอาทาดจึงพูดกันว่านี่เป็นการไว้ทุกข์ใหญ่ ของชาวอียิปต์ดังนั้นพวกเขาจึงเรียกชื่อที่นั้นว่าอาเบลมิสราอิม ที่นั่นอยู่ใกล้แม่น้ำจอร์แดนพวกบุตรของยาโคบก็ทำให้บิดาตามคำที่ท่านสั่งไว้คือบรรดาบุตรนำศพไปยังดินแดนคานาอันแล้วฝังไว้ที่ในถ้ำที่อยู่ในนาชื่อมักเปลาเป็นนาซึ่งอับราฮัมซื้อไว้จากเอโฟรนคนฮิตไทเป็นสุสานอยู่หน้ามัมเล เมื่อฝังศพบิดาแล้วโยเซฟก็กลับมาอียิปต์ทั้งท่านพวกพี่น้องและคนทั้งปวงที่ขึ้นไปฝังศพบิดาพร้อมกับท่านโยเซฟยกโทษให้พวกพี่ชาย เมื่อพวกพี่ชายของโยเซฟเห็นหน้าบิดาสิ้นชีวิตแล้วจึงพูดว่าน่ากลัวโยเซฟจะชังพวกเราและจะแก้แค้นพวกเราแน่ๆ เพราะการร้ายทั้งหมดที่พวกเราเคยทำแก่เขา พวกพี่ก็สั่งให้คนไปหาโยเซฟกล่าวว่าบิดาท่านเมื่อก่อนตายสั่งไว้ว่าพวกเจ้าจงพูดกับ โยเซฟอย่างที่ว่าพ่อขอให้เจ้ายกโทษบาปของพวกพี่ชายและความผิดเนื่องจาก การทำร้ายของพวกเขาต่อเจ้าบัดนี้ขอท่านโปรดยกโทษบาปของพวกผู้รับใช้ ของพระเจ้าของบิดาท่านโยเซฟร้องไห้เมื่อพวกพี่ชายพูด พวกพี่ชายก็พากันมา ค่อมตัวลงต่อหน้าโยเซฟและว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นพวกผู้รับใช้ของท่าน โยเซฟบอกพวกเขาว่าอย่ากลัวเลยเราเป็นดังพระเจ้าหรือ พวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริงแต่ ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีดังที่เป็นอยู่วันนี้คือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ดังนั้นเวลาพวกพี่ชาย อย่ากลัวเลยเราจะบำรุงเลี้ยงพวกพี่พวก ลูกๆของพวกพี่ด้วยโยเซฟพูดปลอบโยนพวกพี่และพูดให้พวกเขาอุ่นใจมรณกรรมของโยเซฟ โยเซฟอาศัยอยู่อียิปต์กับครอบครัวบิดาของท่านโยเซฟมีอายุ110 ปีโยเซฟเห็นพวกลูกๆของเอฟราอิมจนถึงชนรุ่นที่3บรรดาบุตรของมาคีผู้เป็นบุตรของมนัสเสก็เกิดมาบนเข่าของโยเซฟโยเซฟบอกพวกพี่น้องว่าเราจะตายแล้วแต่พระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆและจะพาไปจากดินแดนนี้ไปสู่ดินแดนที่พระองค์จะทรงปฏิญาณไว้กับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ โยเซฟให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลสาบานว่าพระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมไปพวกท่านแน่ๆแล้วท่านทั้งหลายต้องนำกระดูกของเราไปที่นี่ โยเซฟตายเมื่ออายุได้110 ปีพวกเขาก็อาบยารักษาศพแล้วบรรจุโลงไว้ในอียิปต์ อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบมัทธิวบทที่ 13 ข้อที่ 31 ถึง 58 อุปมาเรื่องเมล็ดพืชพระองค์ยังตรัสกับอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาทั้งหลายฟังว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นเปรียบเสมือนเม็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่งที่ซึ่งคนหนึ่งเอาไปเพาะลงในไร่ของตนเมล็ดนั้นก็เล็กกว่าเมล็ดทั้งปวงแต่เมื่องอกขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าผักอื่นและเติบโตเป็นต้นไม้จน นกในอากาศมาทำรัง อาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้นได้ อุปมาเรื่องเชื้อขนม พระองค์ยังคงตรัสอุปมาให้พวกเขาฟังอีกเรื่องหนึ่งว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นเหมือนเชื้อ ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้ง3ถังจนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมด การใช้อุปมา ข้อความทั้งหมดนี้พระองค์ตรัสกับฝูงชน เป็นอุปมาและนอกจากอุปมาพระองค์ไม่ได้ตรัสกับพวกเขาเลยทั้งนี้เพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะที่กล่าวโดยผู้เผยพระวจนะว่าเราจะอ้าปากกล่าวอุปมาเราจะกล่าวข้อความ ซึ่งปิดซ่อนไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างโลกการทรงอธิบายอุปมาเรื่องข้าวและมาร แล้วพระเยซูเสด็จไปจากฝูงชนเข้า บ้านพวกสาวกมาเฝ้าพระองค์ทูลว่าขอพระองค์โปรดอธิบายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าใจอุปมาเรื่องข้าวและมารในนานั้นพระองค์ตรัสตอบว่าผู้หว่านเมล็ดพืชดีนั้นได้แก่บุตรมนุษย์และนานั้นได้แก่โลกส่วนเมล็ดพืชที่ได้แก่พลเมืองแห่งแผ่นดินของพระเจ้าแต่ข้าวและมารได้แก่พลเมืองของมารร้าย ศัตรูผู้หว่านเมล็ดพืชเลว ได้แก่มารนั้นผู้เกี่ยวได้แก่เวลานั้นสิ้นและผู้เกี่ยวทั้งหลายนั้นได้แก่ทูตสวรรค์เพราะฉะนั้นเขาเก็บข้าวและมารเผาไฟเสียอย่างไรเมื่อเวลาสิ้นยุคก็จะเป็นอย่างนั้น บุตรมนุษย์จะใช้บรรดาทูตสวรรค์ของท่านออกไปเก็บกวาดทุกสิ่งที่ทำให้หลงผิด และพวกท่านออกไปเก็บรักษาทุกสิ่งที่ทำให้หลงผิดและพวกที่ทำชั่วไปจากแผ่นดินของท่านและจะทิ้งลงในเตาไฟที่ลุกโพลงที่นั่นจะมีการร้องไห้ขอบเคี้ยวเคี้ยวฟันเวลาบรรดาคนชอบธรรมจะส่องแสงอยู่ในแผ่นดินพระบิดาของพวกเขาจะดุจดวงอาทิตย์ใครมีหูจงฟังเถิดอุปมา3เรื่อง แผ่นดินสวรรค์เป็นเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ในทุ่งนาเหมือนมีผู้พบแล้วกลับซ่อนเสียอีกและเพราะความยินดีจึงไปขายทุกสิ่งที่เขามีอยู่แล้วไปซื้อนานั้นอีกประการหนึ่งแผ่นดินสวรรค์ก็เปรียบเหมือนพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดีและเมื่อพบไข่มุกเป็นเม็ดหนึ่งมีค่ามากก็ไปขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีอยู่ไปซื้อไข่มุกนั้นอีกประการหนึ่งแผ่นดินสวรรค์เปรียบเสมือนอวนที่ลากอยู่ในทะเลติดปลามาทุกชนิดเมื่อเต็มแล้วเขาก็ลากขึ้นฝั่งนั่งเลือกแต่เอาดีใส่ตะกร้าที่ไม่ดีนั้นก็ทิ้งเสีย ในเวลานั้นยุคก็จะเป็นอย่างนั้นทูตสวรรค์ ทั้งหลายจะออกมาแยกพวกคนชั่วจากคนชอบธรรมและจะละทิ้งคนในเตาไฟที่ลุกโพลงที่น่าจะมีการร้องไห้ขอบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ทรัพย์เก่าและทรัพย์ใหม่ ข้อความเหล่านี้ท่านทั้งหลายเข้าใจแล้วหรือพวกเขาตอบทูลพระองค์ว่าเข้าใจพระเจ้าค่ะพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าเพราะเหตุนี้พวกธรรมาจารย์ทุกคนที่ได้เรียนรู้ถึงแผ่นดินสวรรค์แล้วจะเป็นเหมือนเจ้าของบ้านที่เอาทั้งของใหม่และของเก่าออกจากคลังของตน เมื่อพระเยซูตรัสกับอุปมาเหล่านี้เสร็จแล้วก็เสด็จไปจากที่นั่น ชาวนาซาเรตไม่ยอมรับพระเยซูเมื่อเสด็จมาถึงตำบลของพระองค์แล้วก็ทรงสั่งสอนให้ธรรมศาลาของพวกเขา สั่งสอนในธรรมศาลาของพวกเขาจนคนทั้งหลายประหลาดใจและพูดกันว่าคนนี้ได้สติปัญญาและฤทธิ์เดชนี้มาจากไหน คนนี้เป็นลูกไม้แม่ของเขาชื่อมารีไม่ใช่หรือน้องชายของเขาชื่อยากอบโยเซฟซีโมนและยูดาสไม่ใช่หรือและน้องสาวทั้งหมดก็อยู่กับเราไม่ใช่หรือ เขาได้สิ่งทั้งหมดนี้มาจากไหนเขาทั้งหลายก็ปฏิเสธพระองค์และพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าผู้เผยพระวจนะจะไม่ขาด ความนับถือเว้นแต่ในบ้านเกิดและในวงวานของตนพระองค์ก็ไม่ทรงทำการอัศจรรย์มากนักในเมืองนั้นเพราะความไม่เชื่อของพวกเขา จบการอ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบประจำวันที่ 20 มกราคม อาเมน